เผยภาพล่าสุดนี้ของคุณอ๋อมอรรคพันธ์ผู้จัดแจงความหลอกและความจริงหลังจากที่ถูกจับตามองไม่สบายค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์หลังจากที่ก่อนหน้ามีข่าวด่วนนะคะว่าต้องเข้าตรวจร่างกายไม่สามารถมาร่วมงานบวงสรวงสัจจะในชุมโจรหรือว่าเสือสั่งฟ้า3ได้ ทีมงานสำนักข่าวดังก็สอบถามไปยังผู้จัดการของพระเอกดังค่ะเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมคือคิวจริงๆคุณอ๋อมต้องเดินทางไปร่วมบวงสรวงเสือสั่งฟ้า3ที่ช่องหลากสีหลังจากที่คุยกันเมื่อคืนก็ยังอัปเดตแบบนั้นแต่พอทราบอีกทีคุณอ๋อมได้เข้าโรงพยาบาลแพทย์วินิจฉัยแจ้งว่าให้เจ้าตัวนั้นแอดมิดด่วนจึงไม่ได้ไปร่วมบวงสรวงและชี้แจงคือแจ้งเพียงแค่ว่าคุณอ๋อมนั้นไม่สบายจึงไม่ได้แจ้งรายละเอียดบอกกับใครเพราะว่ารอให้ทางช่องนั้นออกมาแจ้งเองแต่พอดีมีทีมคมชัดลึกโทรมาถามก่อนแจ้งรายละเอียดเท่าที่บอกได้และเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเพจช่องก็มาแจ้งข่าวอีกขอแจ้งข่าวจากกองรอยรักรอยบาปที่เตรียมเดินหน้าถ่ายทำในเดือนนี้กับผู้รับบทพระยาวิสุทธิ์คนใหม่ฟุกเกิกพลงานนี้แฟนๆอ๋อมไม่ต้องเสียใจค่ะที่อ๋อมขอพักงานแสดงชั่วคราวเพราะว่าทุกคนยังสามารถติดตามผลงานได้ในสัจจะชุมโจรนั่นเองแหละค่ะยังไงก็สามารถรอติดตามกันได้ค่ะ